โอ้ เอาก้อยไข่มดแดงเฮา
เอา
เขาเจ้ามาขายพอดี อยู่อันข้างทาง อยู่รอข้างทางตลาดป่านั่น ก็เลยนั่นซื้อมา 100
โอ้ 100 ว่าติ
เออ พอดีเอามาก้อย ก้อย อัน ใส่ผักหอมคักๆ รายการเนี่ย
เบอร์ใดล่ะนี่ เจ้าซื้อเบอร์ใด
เอา มันสิเบอร์ใดจังได๋เดี๋ยวนี้ ไข่มดแดง ฮะ
เอา แต่เฮาไปตลาดหั่น ไปซื้อไข่มันก็ยังมีเบอร์ 0 เบอร์ 1 เบอร์ 2
เอา
ไข่มดแดงมันก็ต้องมีคือกันนั่นล่ะ
โอ้ย
ถามเขาเบิ่งและบ่
ไข่มดแดงใส่จังสิมีเบอร์บาดนี้
ซื้อ 100 น่ะมันสิได้จักหน่วย เจ้านับเบิ่งบ่
เอา ซื้อ 100 มันได้จักหน่วย
เออ
เว้ย ไผสิไปเป็นบ้านับไข่มดแดงนับหน่วยขายเดี๋ยวนี้ หาว่าไปเทียบไหล บ่มีดอก
โอ้ย คำว่าไข่เนี่ยเขานับหน่วยขายเบิดหั่นละ
โอ้ย เนาะ
มีแต่เจ้านั่นแหละสิไปเสียเปรียบเขาหั่น
ว่าไปเทียบ